โอ้วันนี้มา
แจกก็ซื้อไม่รู้
เยี่ยมชม 2K ครับกำลังจะ ล้างชัสซี เพื่อที่จะ พ่นสีเนาะกันสนิมครับ สีชัสซี 2K โอ้ ตัวนี้นี่ สมอเงินครับ 2K เนาะ เสียบอมครับเสียบอมรถเสียบอมครับ กับสี
ลงหรือว่าโถ
กระบะครับ
อันอยู่บ้านกูของยายใบอะไรเงี้ยกูนี่
กำลังจะ
ซื้อเค้กอาชีพแถวกระบาลไหม
ล้างด้านในเนาะ ของผมเสร็จแล้วครับเสร็จเมื่อวานนี้เนาะ นี่ครับ 2K เนาะ สมอเงินครับ โชคมาริสาเนาะ สังกัดช่างดาครับตัวนี้ <laughs> ตัว ใหม่กว่าของผมครับเพราะว่าของผมเป็นปีกนกเนาะ ของเสียบอมมันเป็น สมอเงิน เดี๋ยวให้ดูโดยรวม
เฮ้ยกูล่างมาแล้วกูล่างมาแล้ว
เอาใกล้ไม่ได้ครับเพราะว่าโดนน้ำเนาะ <laughs> กำลังล้างอยู่ครับ ว่างงานครับว่างงานก็เลยทำเนาะทำสีกระบะใหม่ด้วยครับ ทำสีพื้นครับพื้นกระบะ ตอนนี้กำลังล้างในชัสซีอยู่ คราบน้ำมันเยอะครับเนาะ เอาแผนกเติมน้ำยาก็เติมไปครับชโลมน้ำยาเนาะเพื่อสลายคราบครับ <laughs> พ่นใส่หัวกันนะ <laughs> เป็นก๋วยเตี๋ยวหนึ่งใบครับ สั่งมาใหม่เนาะ ยิงตรงครับยิงสดเนาะ ว่าจะไปวิ่งดินนี่ ก็เลยยิงสดก่อนครับยังไม่ได้ใส่หม้อพักเนาะ
เปบ่นะ
ว่าจะไปลองเครื่อง
ครับ
แต่งานไม่ได้วิ่งครับก็เลย มาทำสีแทน แม่มีแผนกพ่นต่างหากครับ แผนกอัดฉีดอีกต่างหากครับ <laughs> ดูชุด ล้างอัดฉีดครับนึกว่าจะไปเที่ยวครับ <laughs> ดูกางเกงครับ <laughs> โอ้ย เข้ากับสีน้ำมันเหลือเกินครับตัวนี้ <laughs> น้ำยาสลายคราบครับ ก็ ถ้าคราบหนักๆจริงๆก็ ไม่ค่อยออกเนาะแต่ถ้าไม่หนักนี่ก็ออกครับออกอยู่ครับ ก็ตามสภาพเนาะ <laughs> จะให้ออกหมดเลยสักทีเดียวนี่ก็คงไม่ใช่ครับ 2K ครับ ตัวนี้เป็นสมอเงินเนาะ ส่วนของผมนี่เป็นปีกนกครับ ชุดช่วงล่างนี่เดิมครับ ช่วงล่างของเขาเนาะ มีชุดลำโพงเรียบร้อยครับ พร้อมลากเนาะ เดิมทีเป็นรถวิ่งขี้เถ้าครับ ขี้เถ้า หรือว่าแกลบดำ ขี้เถ้าโรงงานครับ ได้มาเนาะ ได้มา 2-3 อาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วครับ วันนี้ไม่มีงานก็เลยจะมาทำสีชัดซีใหม่ เก็บสีชัดซีเนาะ กันสนิมครับ ล้างทำความสะอาดก่อน โอเคครับ ตามนั้นครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวมีอะไรให้ชมก็จะพยายามถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆครับ แผนกยิงโฟมครับ เอา โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ